สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับเฮาพ้อกันมื้อนี้ชวนญาติพิณพี่น้องฝึกดีดพิณเพลงชาติครับเพลงชาติไทยเฮาครับ หลังจากที่เฮาร้องมาตั้งแต่ป.1 ป.2 มาเนาะครับ แล้วก็ฟังดูในโทรทัศน์ ตอนเทียบเวลา2 โมงเช้านะครับ ผมคิดว่าทุกคนร้องเพลงได้เพลงชาติได้ บัดที่นี้เฮามาลองฝึกพิณลองเบิ่งเนาะครับ ตั้งสายเลยครับ A minor มีลามี สายล่างมี สายกลางลา สายเทิงสายสามมี รวมเป็นมีลามีครับ ท่อนขึ้นหรือท่อน intro ครับ โดโดมีซอนซอนซอนลา โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมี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  ครับ ต่อไปแถวที่สองครับ เลโด เลโดลาซอนลาทีโดมีโดเลโดโด โดโดโด เอาท่อน intro ทบทวนครับสองแถวครับ แถวหนึ่งกับแถวสอง ครับ ต่อไปเป็นท่อนร้องนะครับ ท่อนร้อง แถวที่หนึ่งครับ โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอนมี ครับ ต่อไปแถวที่สองครับ มีฟามีเลเล เลเลมีเลโดโด มีฟามีเลเล เลเลมีเลโดโด ครับต่อไปแถว3ครับ โดโดมีซอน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 ลาซอนฟาลามี ซอนซอนลาซอนฟาลาซอน มี ครับต่อไปแถว4ครับ ซอนลาทีซอนลา ลาทีลาซอน ครับต่อไปแถวที่5ครับ ซอนลาซอนฟาเล ฟาลาซอนมีโด ซอนลาซอนฟาเล ฟาฟาลาซอนมีโด ฟาลาซอนมีโด ครับ เฮาเอา1ฮอด5ครับทบทวนครับ ครับ แถวที่6ครับโดมีเลเลเลลาทีลาซอน ครับต่อไปแถวที่7ใกล้จบแล้วครับ โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเลมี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  เลโดลาซอนลาทีโดมีโดเลโดโด โดโดโด ครับประมาณนี้ครับ บัดที่นี่ เข้ามาทบทวนทั้งหมดเลยครับบัดที่นี่ ตั้งแต่ท่อนขึ้นมาเลยเนาะครับท่อนขึ้นหรือท่อน intro นะครับ ซาๆเนาะครับไปนำกันซาๆฝึกไปนำกันซาๆครับผม กะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง หรือหม่องตอบคอมเมนต์นะครับ ให้เฮาแคปหน้าจอแล้วก็จดเอา แล้วบาดที่นี่สิ่งสำคัญก็คือ ให้เฮาเข้าไปใน YouTube พิมพ์ว่าเพลงชาติไทยนะครับ ฟังเพลง ผมเชื่อว่าญาติพิณทุกท่านร้องได้ เพราะว่าเคยร้องมาแต่น้อยแล้วเนาะครับ ได้ฟังซุมื้อกันเฮาผู้ติดตามข่าวในโทรทัศน์ 2 โมงเช้านะครับ เทศน์ครับ เพลงเคารพธงชาติครับ หลังจากที่เฮาร้องได้แล้วบาดที่นี่เฮามาท่องโน้ตครับ โดมีโดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอนมีมีฟามีเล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 มีเลโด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 มีซอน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 ลาซอนฟาลาซอนมีซอนลาซอนซอนซอนลาทีซอนเลขอโทษครับซอนลาทีซอนเลลาทีลาซอนกับประมาณนั้นเนาะครับลองเบิ่งลองเบิ่งครับ ผมเชื่อว่าเฮาร้องได้ไวมันติดในทุกคนแล้วอะเนาะครับร้องได้ทางบาดที่นี่เฮามาหัดดีดพิณลองเบิ่งเนาะครับเนาะบ่มีหยังเสียหายครับ วิดีโอของผมคลิปนี้ก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฝึกบ่หลายก็น้อยบ่น้อยก็หลายล่ะอย่างขี้ร้ายก็ได้ตัวโน้ตไปท่องเนาะครับ ผู้ท่านมีพิณก็เอาไปท่องได้ครับ เพลงชาติไทยเฮาครับ บาดที่นี่ผู้ดีดพิณบ่ทันได้เป็น ผู้ดีดพิณบ่ทันได้เป็นนี่ขอแนะนำว่าให้เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็นนะครับ เป็นหลายคนแล้ว วิดีโอของผม ผมสิเว้าอยู่บ่เซาว่าบ่แม่นเป็นการสอน เป็นการชวนกันมาฝึก เป็นการฝึกร่วมกัน เป็นการแชร์ประสบการณ์ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ ผู้ใดแล้วก็ผ่านไป ผู้บ่ทันได้ได้ เฮาก็ฝึกไปนำกันครับ บ่เป็นหยังครับ แนวคิดของผมก็คือว่า การฝึกพิณหรือหัดพิณนี่ เพื่อเล่นให้เจ้าของฟังนะครับ บ่ได้คิดว่าฝึกเพื่อว่าสิไปประชันขันแข่งกับผู้ใดนะครับผม ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง คันเฮาคิดว่าสิเฮ็ดให้มันได้ละว่าซั่น กับเฮ็ดตัวโน้ตให้มันตรงเป๊ะ จั่งค่อยสิมาดีด สำหรับผมชาตินี้บ่ได้ดีดแล้วครับ <laughs> มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นว่า ดีดไปโลด มักเพลงใดอันใดดีดไปโลด บ่มีผิด สำคัญว่ามันสิม่วนน้อยหรือม่วนหลายเท่านั้นนะครับ กับอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นก็ว่า เฮาหัดดนตรีแต่ละมื้อ หรือหัดพิณแต่ละมื้อ เฮาสิเก่งขึ้นส่ำเม็ดข้าวสารครับ ฝึกจับพิณได้ขึ้นมาเก่ง มีลามีแล้วก็ฝึก ฝึกไปเลย คิดว่าจั่งใดก็ได้ ดีดไปเลยครับ พิณในมือเฮา ปีกในมือเฮาครับ หลังจากที่นั่งดีดแล้วมันเมื่อย เมื่อยหลัง ปวดหลังปวดแอว เฮาก็ย่างดีดครับ นั่งดีด ยืนดีด ยามมื้อแลงกินข้าวแล้ว เฮาก็ถือพิณออกหน้าบ้าน ออกถนน บ่ต้องเอาตัวโน้ตไปนำ คิดพ้ออันใดก็ดีดไปครับ มันสิแตกกระจายไปในสมองของเฮา มันสิบ่อยู่กับที่ครับ เฮาดีดไปดีดมา มันก็สิคิดไป นิ้วไปหั้นไปนี่ มันสิเป็นไปเองเลยนะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่มีหยังเสียหายครับ แล้วก็บ่มีผู้ใดเกิดมาดีดพิณเป็นเลยครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง แนวส่วนมาก อายุหลายแล้วจั่งค่อยมาฝึกกันเนาะครับ จั่งผมนี่ ยกตัวอย่างผมเองละไป เกษียณแล้วจั่งค่อยมาฝึกพิณนี่ครับ จักสิไปฝึกนำไผ แต่กี้มักคักว่าซั่นเถาะ คันแม่นสมัยแต่กี้มันข้ามบ้าน ข้ามเมือง ไปฝึกยามมื้อแลงกินข้าวแล้ว หรือวันเสาร์วันอาทิตย์ ขี่รถไปฝึกนำครูบาอาจารย์เนาะครับ ฝึกปากต่อปาก บ่มีตัวโน้ตว่าซั่นเถาะครับ ซุมื้อนี้มีตัวโน้ตเป็นสากล มันก็ดูง่ายขึ้นเนาะครับผม หาลางคนบ่ต้องใช้ตัวโน้ตครับ เหลียวเบิ่งตา เบิ่งดูหลาย เบิ่งเพิ่นดีดดูหลาย กลับมาเฮ็ดอยู่เฮือนก็เฮ็ดเป็นเลยครับ เข่งให้มันถืกก็เฮ็ดเป็น ว่าง่ายๆ สู้ผู้ฝึกดูบ่ได้ว่าซั่นเถาะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่มีหยังเสียหายครับ ครับ สำหรับวิดีโอของผมก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฝึกบ่หลายก็น้อย บ่น้อยก็หลายนะครับ วิดีโอของผมนี่สิมีอยู่ประมาณ 500 วิดีโอนะครับ ให้เฮาเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าสุทัศน์ ศรีวัฒนา ขึ้นวิดีโอแล้วเฮาปัดจากข้างล่างขึ้นข้างเทิงนี่สิมีอยู่ 500 กว่าวิดีโอ เฮาเลือกฝึกเอาตามใจมักตามใจชอบ มีตัวโน้ตให้ฝึกพร้อมครับ อย่าลืมเด้อครับ ผู้ดีดพิณบ่ทันเป็น เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็น เป็นแท้แน่นอนครับ เป็นแท้ๆ บ่ได้เสียหยัง กดถูกใจกดติดตามเท่านั้นล่ะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง บ่มีหยังเสียหายเนาะครับ คันแม่นผมลงคลิปลงวิดีโอไว้นี่ คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ เอาใส่สมุด มันก็เสีย ยามสิเอามาฝึก คันเฮาเอามาลงยูทูบไว้นี่ ก็เอาเข้าไปพิมพ์เข้าไปเปิดเบิ่ง เอามาเปิดเบิ่งได้ว่าซั่นเถาะ บ่แม่นได้แต่เจ้าของผู้เดียว ผู้อื่นผู้สนใจ ผู้ฮู้จักก็ดีดเข้าไปว่า ลายนี้ของผมนี่สุทัศน์ ศรีวัฒนาว่า ก็คือกันกับว่าแนะนำไปบางหันว่า อยากดีดพิณเป็น ก็มาขึ้นเลยครับ บ่เห็นแต่เจ้าของ ผู้อื่นก็เห็นคือกันนะครับ นั่นคือการแบ่งปันไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์ บ่หลายก็น้อย บ่น้อยก็หลาย ขอได้รับความปรารถนาดีจากผม สุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางครับผม โชคดีครับ สู้ๆ ครับ